ครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวผมจะ มาถ่ายคลิปวิดีโอในการเดินทางในครั้งนี้นะครับผม จากพระรามสองไปอ้อมน้อยครับ ดูกันว่า จะเป็นยังไงบ้างนะครับผม ใครที่เข้ามารับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ นี้เป็นการอัดคลิปครั้งแรกของผมนะครับ ลองทำคลิปดูว่ามันจะ โอเคหรือเปล่า ลองลองไป รับชมดูครับ วันนี้จะพา เดินทางทางจากพระรามสองไปทางอ้อมน้อยกัน ดูเส้นทางครับวันนี้ รู้สึกว่าวันนี้ฝนตกปล่อยๆนิดนึง ตรงพระรามสองนะครับผมตรงนี้ เส้นทางด่วนที่เขากำลังจะสร้างนะครับ ก็รู้สึกว่าสร้างมาประมาณหนึ่งปีแล้วเนาะ น่าจะเสร็จประมาณปีหกเจ็ดเนาะกำหนดการที่เขา คาดการไว้เนาะ นี่ตอนนี้ เรามาถึงโอบางมดก็ เข้าเขตบางขุนเทียนครับ ที่ แล้วด้านซ้ายมือเราจะเห็นป้ายบิ๊กซีนะครับผมแล้วฝั่ง ขวามือของเราก็จะเป็น เซ็นทรัล เซ็นทรัลพระรามสองครับ นี่เลยเซ็นทรัลพระรามสอง ตอนนี้ผมขับรถอยู่เนาะอาจจะภาพอาจจะ ไม่สวย ครับแล้วข้างหน้าด้านซ้ายมือนี่นะครับคือโลตัส พระรามสองนะครับผมแถวอ่า สแมดำสแกงามอะครับผม แล้วถ้าเราตรงไปก็จะเป็นอ่าออกไปสมุทรสาคร สมุทรสงครามลงภาคใต้ครับผม เส้นทางนี้ แต่ผมจะไป อ้อมน้อยเนาะผ่านต้องต้องผ่านถนนเพชรเกษม อ่าผมก็ต้องออกซ้าย ที่จริงก็ไปได้หลายทางครับ ออกสมุทรสาครไปแล้วก็เลี้ยวขวา เข้าอ้อมน้อยก็ได้แต่ผมจะ ผ่านถนนเพชรเกษมเนาะ ผมต้องออกซ้ายเพื่อวนรถนิดนึง ออกซ้ายครับ นี่เลยป้าย ก็ อ่า ออกมาโซนนี้ดูท้องฟ้าเริ่มสว่างมาแล้ว แต่ยังไม่มีแดดครับผม อ่า นี่ฝั่งนี้มีเมฆดำหนาทึบเลย ฝนน่าจะตก เส้นทางนี้คือเส้นทางกาญจนาครับผม ออกจากพระรามสองจะตัดเข้าเพชรเกษมก็ต้องผ่านเส้นกาญจนา เส้นนี้รู้สึกว่ารถจะติดอยู่ตลอด รถเยอะครับผม รถบรรทุกเยอะ และยิ่งมีการสร้างถนนแล้วก็รู้สึก เส้นทางก็แคบลงเนาะ รถก็จะเริ่มติด ถ้าเป็นเส้นกาญจนา อ่า คลิปนี้ผมเริ่มอัดเป็นคลิปแรกเนาะ ลองดู เออ แต่วันนี้รู้สึกว่ารถจะน้อยเนาะ เส้นนี้ วันนี้เป็นวันวันพฤหัสเนาะ เป็นวันพฤหัส รถน้อยนิดนึง เราจะมาพูดภาษาบ้านนะครับผม <laughs> จะออกซ้ายเนาะครับ เพื่อไปอ้อมน้อย ตัดเข้าถนนเพชรเกษม ทางขวามือก็จะเป็นบางแคเนาะครับ เดอะมอลล์บางแค แต่ผมจะออกซ้าย ไฟเขียวมาแล้วเนาะครับ จากพระรามสองตัดเข้ามาเส้นกาญจนาเนาะครับ แต่ตอนนี้จากเส้นกาญจนาตัดเข้ามาเส้นเพชรเกษม ออกจากเพชรเกษมก็เข้าอ้อมน้อย แต่มื้อนี้ก็โอเคเนาะ บรรยากาศก็ดี รถก็บ่ค่อยติดคือซุมื้อ ธรรมดาโดนโดนเที่ยผมจะมาเส้นนี้ก็รถติดตลอด แต่มื้อนี้รู้สึกว่าบ่ปานใด ติดไฟแดงอีกแล้ว ข้างซ้ายมือก็แม่นปั๊มเนาะครับ ผมเติมเก้าหนึ่ง โอ้ มื้อนี้เก้าหนึ่งสี่สิบห้าจุดหกสามครับ ขึ้นมาบาทหนึ่ง นี่ก็มาถึงเพชรเกษมแล้วครับ เลยหนองแขมมาแล้ว จะถึงบิ๊กซีเพชรเกษมอยู่ขวามือกับโฮมโปรเพชรเกษม สายมาแล้วมีแดดแล้วแถวนี้อ้อมน้อย มาติดไฟแดงอีกแล้วครับ เส้นทางซ้ายมือเนาะครับเป็น ถ้าออกซ้ายไปก็เป็นบางบอน ติดไฟแดง อ้าว ไฟเขียวมาแล้วครับ เดินทางต่อ นี่แหละอ้อมน้อย จุดหมายผมก็ใกล้ฮอดแล้วเนาะครับ สี่แยกอ้อมน้อย เขาเอิ้นสี่แยกอ้อมน้อยบ่บุ บ่รู้คือกัน ขับรถเล่นเล่นครับมื้อนี้ น้ำมันก็แพง ตอนที่อยู่เพชรเกษม ผมบอกว่าลิตรละสี่สิบห้าจุดหกสามเนาะครับ แก๊สโซฮอล์เก้าหนึ่ง รถก็ค่อนข้างขับสบายเนาะครับมื้อนี้ รถบ่ติด ตรงไปก็เป็นนครปฐม ออกซ้ายก็เป็นสมุทรสาคร เลี้ยวขวาก็พุทธมณฑลสายสี่ อืม โอ้ แถวนี้แดดดีเนาะ ร้อน ร้านทอง โรงรับจำนำ บ่มีฮอดแนวสิเอาไปจำแล้วครับเดี๋ยวนี้ หมดทุกอย่าง ปั๊ม ปอ ตอ ทอเบิ่งราคาน้ำมัน ปอ ตอ ทอก่อนนะ มันจักบาท เก้าหนึ่งสี่สิบห้าจุดศูนย์ศูนย์ ว้าย น้ำมันลงไปหกสิบสามสตางค์วะนี่แป๊บเดียว โอเคครับ เราใกล้มาถึงเป้าหมายแล้ว โอเค เรามาถึงเป้าหมายแล้วเนาะ ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนเด้อครับเด้อ คลิปหน้าจั่งมาเบิ่งกันใหม่เนาะ สวัสดีครับ